สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้ข่าวไป
เปิดปฏิบัติการ
ทลายเปิดปฏิบัติการ
อ่าทลายเว็บพนันทางเหนือ
ทางเหนือ
อะไรอีกอ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ทางเหนือครับ
กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
เอ่อที่ตอนตอนนี้ก็คือว่าที่เราไปจับเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ยังอยู่ในกรุงเทพซึ่งมันมีหลายจังหวัดนะฮะก็คือเขาจะกระจายพวกบัญชีม้าไปหลาย
แต่โยงเหนือ อ่า
อ่
อืม
ที่
ไม่ได้ทางเหนือแต่โยงเหนือ
า แต่ปกติจะเห็นปกครองจับ สถานบันเทิงแต่ว่ารอบนี้มาเล่นเว็บพนันนี่เกาะกระแสตำรวจเขากำลังทะเลาะกันเลยนะช่วงนี้
อ๋อไม่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราตามสืบมานานแล้ว
ครับ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าจะจับเว็บพนันที่หนึ่งเนี่ยมันมันไม่ง่ายเพราะว่ามันต้อง
โอ้จริง
ค่ะ
ไล่เส้นเงินไปเรื่อยๆเขาจะอำพรางเอ่อทางการเงินเขานะครับเพื่อจะไม่ให้ถึงตัวใหญ่
ครับ
นะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ได้บัญชีม้าเหรอคะ
ก็คือเขาก็จะมีบัญชีม้าหลายแถวมาก
เอ
โอ
นะ
อ้ แล้วเรื่องนี้ต้นเรื่องมาจากไหนฮะที่มาอยู่ในมือ
ครับ
เออ
ปกครองได้เนี่ยฮะ
เขาร้องมาเหรอหรือยังไงคะ
คือเอ่อก็จากนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านก็ให้นโยบายมาทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับพวกออนไลน์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะฮะซึ่งเราก็มาพิจารณาดูแล้วว่าเราจับการพนันเนี่ยบ่อนการพนันเนี่ย
ค่ะ
on-site มาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่คนก็พูดกันเยอะว่าออนไลน์เนี่ยมันเกลื่อนไปหมดทำไมไม่จับแล้วก็เอ่อมันอยู่ในเขาเรียกว่าไงมันเข้าไปถึงในทุกทุกเพศทุกวัย
อ่า เออ
ค่ะ
ทุกสถานที่ได้ง่ายไม่ต้องอาศัยตัวบ่อนนึกออกไหม
ครับ
คราวนี้เนี่ยเอ่อเราก็เลยพิจารณาว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นกับประชาชนค่อนข้างเยอะเห็นพักหลังๆมา
ครับ
เอ่อมีการปล้นจี้ทั้งหลายเวลาจับได้เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นหนี้ติดหนี้เพราะว่า
อืม
เรื่องของการพนันเนี่ยออนไลน์บ้างอะไรบ้างทั้งหลายเนี่ยครับเราเห็นมันความเสียหายแล้วเป็นนโยบายรัฐบาลก็เลยมามาสุ่มดูเว็บซึ่งมันมีเยอะนะครับคุณบอยลองลองไปดูนะฮะว่า <coughs> ในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้
ครับ
เข้าถึงเว็บพนันได้ง่ายมากนะครับ
โอ้โหแค่มือถือเนี่ยเปิด
บางทีมันเด้งมาเองเลยอ่ะพี่
บ
ใช่
เปิดปุ๊บมันก็เด้งมาแล้วไปดูอะไรที่มันเป็นแบบอ่าที่ไม่ใช่เว็บออนไลน์นะดูเว็บอื่นดูอย่างอื่นไม่เกมด้วยบางทีพี่
เออ บางทีเราไปดูเกมอืม
ใช่
เปิดอ่ะ
เขาจะมาแปะลิงก์
เข้ามาแปะ
อ่า
ใช่ไหมฮะนั่นนะ
ลิงก์ขึ้นมาดึงดังดึงดัง
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย
มันง่ายมาก
การทำงานเนี่ยเราเราคนละส่วนกับตำรวจอะไรยังไงคะ
ก็คือมันมันก็จะมีสองรูปแบบนะฮะหนึ่งก็คือว่าก็แต่ละหน่วยงานก็ทำตามหน้างานของตัวเองไปซึ่งก็มีอำนาจหน้าที่เหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างก็คือของเราเนี่ยคน
ครับ
คนมีแค่ยี่สิบแต่ว่าทำงานทุกเรื่องทั่วประเทศนะฮะแต่ของตำรวจเขาจะมีเป็นระดับกองบัญชาการ
อืมจริง ใช่กองกับการ
ที่เขาทำในเรื่องนี้โดยตรง
อืมครับ
ทั้งคนทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็พร้อมนะครับแต่ว่าเราเราก็จะช่วยกันเสริมว่าละเรามีข้อน่าสนใจก็คือว่าเราเห็นเว็บพนันนี้เพิ่งเปิดได้เมื่อต้นปีนี้เอง
ครับ
นะครับแต่ว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยถึงห้าร้อยล้านมันไม่ใช่น้อย
อ่า
นะครับ ก็ก็เลยมาพิจารณากันก็คืออยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะใครใครเป็นเจ้าของเว็บตัวจริง
อืม
นะครับเราก็เริ่มทำการสืบสวนนะครับก็ต้องค่อยๆอ่ายังยังบอกไม่ได้เพราะเรากำลังขยายตัวต่ออยู่อยากให้ถึงตัวการใหญ่
มันชื่อเว็บอะไรฮะท่านครับเว็บนี้ ที่มันดูพิเศษ อ่าได้ครับ ครับครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าเรียนให้ทราบด้วยกันว่ามันมีความน่าสนใจหลายอย่าง
อ่า อ่า
เช่นตัว พวกที่เป็นแอดมินนะฮะแล้วก็พวกที่เป็นบัญชีม้าทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันมีหลายคนที่เป็นศิษย์เก่าปอยเปต
อ๋อศิษย์เก่านี่เป็นเป็นอะไรในปอยเปตบ้างเช่น
นะ เรารู้ก็เพราะอ่าเรา เราเราเราสืบสวนไล่เส้นทางก็คือเขาเนี่ยไปเช็คอินไปอยู่ตรงจุดที่มันเป็นพรมแดนเลยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่อำเภออรัญญประเทศนะครับจุด
เออ
พอยที่เขาปักหมุดเนี่ยอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นตัว เดินข้ามไปที่ปอยเปตได้เลยใช้คำนี้นะอยู่ฝั่งไทยเนี่ยแต่ว่าสามารถเดินข้ามไปปอยเปตได้เลยคือติดชายแดนเลยแล้วพอทางเขมรมีปัญหา
อ่า
ที่ปอยเปตมีปัญหาเนี่ยเขาก็ย้าย ฐานเนี่ยคือตัวเองไปเช็คอยู่ตรงจุดริมน้ำเมยฝั่งแม่สอดก็คือข้ามไปก็ไปชเวโกโก
ครับ
นะฮะก็เนี่ยมันมันมันก็มีความน่าสนใจหลายๆอย่างประกอบกับอีกอันหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยเขาใช้บัญชีม้าที่เป็นมีทั้งบุคคลเนี่ยตอนนี้เครือข่ายนี้ที่เราพบบัญชีเนี่ยร่วมร้อยคนนะครับ แล้วก็จะมีบริษัทเขาเอาบริษัทมาตั้งบริษัทเพื่อฟอกเงินอยู่บัญชีม้าแถวสอง
อืม
อันเนี้ย น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันเป็นบริษัททิพย์เราไปดูแล้วมันทิพย์ นะครับ
อ่า
มันไม่ใช่บริษัทจริงนะฮะมันเป็นบ้านคนธรรมดาเลยแล้วก็ไม่มีการประกอบกิจการใดๆทั้งสิ้นไม่มีความเคลื่อนไหวของ
อ๋อ นอมินีอย่างเงี้ยฮะเป็นบ้านนอมินี
อ่า ไม่ไม่มีความเคลื่อนไหวของกิจการแต่ทำไม
อ๋อ
อืม
เส้นเงินไหลเข้าไหลออกตลอด
โอ
โอ
อ่า
้
้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือความน่าสนใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็บัญชีม้าเราเห็นมีทั้งคนไทยและต่างชาติ
อืม
และตัว ไอ พี address ที่เราเช็คได้เนี่ยจากการที่บัญชีหัวจ่ายก็คือหัวจ่ายคืออะไร คือตัวที่จะจ่ายเงินคืนให้กับคนที่เล่นเล่นได้นึกออกไหมอันนี้ไอพี
อ่า อ๋อคนโอนเงิน
address อยู่ที่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย
อ๋อ
อ่า ครับนี่คือความน่าสนใจของของของเว็บพนันนี้
อ่ะแล้วตอนนี้เรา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 ก้าวไปถึงจุดที่เราได้อะไรมาบ้างเราจับเรายึด
อันนี้อันนี้เราเราเราได้คำซัดทอดแล้วจากพวกเป็นม้าแล้วว่าใครเป็นคนจ้างเปิดบัญชีแล้วเราก็เข้าไปเช็คดู นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเราเห็นแล้วว่าเขาอู้ฟู่มากแต่
อืม
อืม
แต่ แต่นะฮะเรียนคุณบอยนะ
ครับ
เขาไม่มีเส้นเงินแตะอยู่ในวงจรเลย
โอ้คัตเอาท์
นี่คือคือเรื่องเรื่องที่น่าสนใจแสดงว่าตัวนี้ตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งแหละ
โอ
นะเป็นหนึ่งคน้ที่เป็นตัวจริงจริงเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อ ม
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของจริงๆหรือเป็นคนใกล้ชิดเจ้าของเนี่ยเขาจะไม่เอาเส้นเงินไปแตะ อ่าไว้ในขบวนการเลย
อืม หลักฐานไม่ถึงเลยว่างั้นเถอะ
สุด ถูกต้องถูกต้องนะฮะเนี่ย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 คือคือความน่าสนใจแต่ว่า
แล้ว แล้วจะไปลากได้ยังไงอะฮะท่านจะเอาหลักฐาน
ชีวิตความเป็นอยู่ดีมากอ่า
แล้วจะเอาได้ยังไงอย่างเงี้ยอืม
รถลา
อืม
แต่บ้านช่องใหญ่โตอ่าอย่างเงี้ย
อืม แล้วเราไงอ่ะ
น่าสนใจละ
ต้องปกครองต้องทำยังไงที่จะเอาหลักฐานไปดำเนินการกับเขาได้อะฮะเรารู้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
แต่มันก็ไม่มีเออ ที่มาที่ไปมันต้องมีเออ มันต้องมีที่มาที่ไปของเงินน่ะ
คือคือ คืออย่างนี้ครับคือหนึ่งละนะเดี๋ยวต้องรอดูจากบัตรคำพยานที่เราตอนนี้ศาลอนุมัติหมายจับมาเบื้องต้นก่อนนะสิบเจ็ดราย นะครับแล้วก็อนุมัติหมายค้นเรามาสองสองหมายค้นที่เราไปค้นบริษัท
อ่า
นะทีนี้เนี่ยเอ่อ ตัว ตัวคนที่เราจับมาได้ในขณะนี้นะครับเรากำลังสอบสวนเพื่อขยายผล
อืม
ตอนนี้เราส่งสน.นางเลิ้งนะครับแล้วก็ที่เป็นเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบตรงที่เราล่อเล่น
อ่า
อ่าก็คือสน.นางเลิ้งที่จริงอ่ะความผิดมันเกิดทั่วนึกออกไหมฮะแต่ว่า
ครับเขาเล่นตรงไหนก็ได้อืม
อ่าแต่ว่าความผิดเกิดตรงไหนอ่าหมายถึงว่าอ่าที่เราพบการกระทำความผิดตรงไหนก็คือว่าที่กรมการปกครองวังชัยยาเนี่ยตั้งอยู่ที่นางเลิ้งนะฮะเพราะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราเราให้สายลับทีมงานของเราเนี่ย
เลยมาร์กตรงนั้นอืม
ล่อเล่นเนี่ยก็คือความผิดมันเกิดที่นางเลิ้งก็เลยต้องต้องต้องส่งตัวที่นางเลิ้ง
เออ ท่าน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 รองฮะตัวคนที่อู้ฟู่แต่ว่าเส้นเงินไม่ถึงแต่ว่าโอ้โหน่าจะใช่แน่ๆบอสบิ๊กเป็น
นะครับ
big boss แน่ๆเนี่ย
อันนี้อันอันนี้อันนี้เราไม่ห่วงเพราะว่าอย่างนี้ครับตอนนี้เรามีการประสานงานอ่าหลังจากที่เราจับเรียบร้อยนะฮะสืบสวนจับกุมเรียบร้อยเนี่ยเราประสานงานกับสำนักงานปปงนะครับซึ่งปปงเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูว่าคดีอาญา
ครับ
มีไหมนะครับเขาจะดูอย่างเดียวว่า ถ้า มีการทำธุรกรรมที่มันแปลกไปนะครับมีเรื่องของการเงินที่อยู่ๆทำไมมีอาชีพ
เออ
การงานอะไรทำไมมีเงินขนาดนี้อันนี้เขาตรวจสอบได้
รวยขนาดนี้เออ
นะครับ
เป็นเป็นคนจีนหรือคนไทยฮะ
ซึ่งถ้า ถ้าชี้แจงที่มาที่ไปไม่ได้เนี่ยเขาก็จะอายัด
อืม เป็น เป็นจีนหรือไทยฮะ
นะครับ ไหนนะฮะคนคนนี้อยู่ที่ประเทศไทย
คน เป็นเป็นแล้วเป็นจีนหรือไทยฮะ
อ่า ครับ
เป็นคนจีนหรือคนไทยฮะ
คนไทยคนนี้คนไทยคนนี้คนไทย
อ๋อเหรือเป็นคนไทยด้วย
อ่า
อ
อ่าคนนี้เป็นคนืไทยแต่ว่าผมเชื่อว่าคนนี้จะเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญ
ม
ยังอยู่
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างเออผมลืมบอกไปก็คือว่าผมเช็คประวัติของคนที่อยู่ในกระบวนการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีม้าอ่าหรืออะไรเนี่ยนะครับปรากฏว่าหลายคนที่มีเรื่องของยาเสพติดประวัติของยาเสพติด
อ่ะ อ่ะ ครับ
คดีเป็นหางว่าวเลยบางคนมีหมายจับเรื่องสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือพวกนี้เป็นเป็นขบวนการเครือข่าย
อ๋อ แสดงว่าไปคือเขาไปเลือกใช้บัญชีม้าคนที่มีประวัติ ถูกไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคือพวกเนี้ยพวกเนี้ยเป็นเนื่องจากว่าที่ผมบอกไปแหละว่าเป็นศิษย์เก่าปอยเปต
อ่า
อื
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่อาจจะเคยเรียกว่าไงเคยถูกดำเนินคดี
ม
อ่า
มานะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะพ้นคดีมาแล้วหรือยังมีหมายจับผมก็เห็นที่ยังมีหมายจับคาอยู่ก็มีนะ
ครับ อ่า
อ่าแต่ว่าตำรวจยังไม่ได้จับตัวยังจับตัวไม่ได้ใช้คำนี้เลยกันนะครับแต่ตอนนี้เราสืบสวนไปก็พบว่าก็เป็นคนเดิมเนี่ยที่เคยโดนหมายจับมาแล้ว
อื ม อ๋ออ๋อ
อ่าก็มี
ถ้า เออถ้ารองฮะนอกจากอ่าเชิญฮะเชิญฮะ
อ่า แล้วและ และทีนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่
อ่า
ประวัติยาเสพติดหลายคนมีเนี่ยมันน่าจะเป็นเครือข่ายอาจจะเป็นเครือข่ายฟอกเงินของพวกกระบวนการยาเสพติดด้วยก็ได้
โอ
เพราะเพราะมีเชื้อนะโดยเพราะว่าตัวเองโดนต้องคดีแบบนี้
้
ใช่
โดน อา
มาก่อนรู้จักพรรคพวกในวงการแบบนี้มาก่อน
อ่า
แต่ถ้าตัวบอสเนี่ยที่ว่าเป็นคนไทยอันนี้นะตอนนี้เราเจอแค่คนเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ <coughs> ตอนนี้เราเจอคนเชื่อมคนหนึ่งแล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลทางลับซึ่งเราประสานงานกับทั้งปปงกับทั้งตำรวจสน.นางเลิ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเป้าหมายบางคนที่ ตำรวจเขาสามารถที่จะชี้ไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เคยมีประวัติยาเสพติดคนหนึ่ง
อื
นะฮะที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกบัญชีม้านะครับ
ม อ่า
แต่ว่ามีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่เรายังไม่รู้ว่าเชื่อมกันอย่างไรซึ่งตำรวจเนี่ยบอกว่าคนนี้เป็นคนสนิทของคนที่ เป็นมีชื่อด้านยาเสพติดเลยกัน
อ๋อ
เอ่ยชื่อไปที่คนรู้จักแต่ว่าไม่อยากยังไม่อยากพูดตอนนี้
อืม
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ
โอ้โฮ เหรอ?
แต่เราอยู่นอกคุกในคุกฮะคนนี้
เออ กำลังจะถาม
คนนี้อยู่นอกคุกหรือในคุกฮะที่ว่าเกี่ยวข้องยาเสพติดเอ่ยชื่อรู้จักเนี่ยครับ
คนนี้ อยู่ข้างนอกหรือหรืออา
อยู่อยู่อยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอกเขา
อา
คนเนี้ยเคยเคยเคยถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดมาแล้ว
โอ
นะครับอ่า
้
คนนี้อยู่อยู่อยู่ในวงการถ้าถ้าตำรวจสืบสวนเรื่องยาเสพติดเขาเขาจะรู้จักแต่ว่าตอนนี้ทางทางเรากับทางตำรวจเนี่ยกำลังกำลังไล่ดูอยู่ว่า เขาเกี่ยวพันกันอย่างไร
โอ้ นี่บ่อยไม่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 บ่อยครั้งนะที่เวลาจับแล้วจะมีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์เวลา
เออ ส่วนใหญ่มันจะแยกกันเนาะ
ใช่เวลาสอทอแถลงหรือที่ไหนแถลงเนี่ยอ่าเขาก็ไปหลอกลวงออนไลน์ไปเว็บพนันเขาก็ส่วนเว็บพนันแต่ว่าของพอปกครองมา
ถ้าเว็บพนันมันจะสแกมเมอร์ มันอะไรไปทางนู้นเออ เออ
ครับ
ทำกลับมาเจอว่าเฮ้ย
มันโยง
พวกบัญชีม้าหลายๆคนมันมีเรื่องของยาเสพติดมีประวัติมีหมายจับคดียาเสพติดแถมไปพัวพันกับคนคนหนึ่งถ้าบอกชื่อจะรู้จัก ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกไหมฮะ
ครับ
โอ้พอปกครองทำก็จะเห็นมิติอื่นๆในในคดีสแกมเมอร์คดีเว็บพนันออนไลน์เนอะ
เออ แต่ว่านี่ก็ประสานกับทางตำรวจใช่ไหมคะ?
ไม่น่านะ
ครับตอนนี้เราประสานงานกันอยู่กับทั้ง
นี่ประสานอยู่ประสานอยู่ ประสานอยู่ แต่ก่อนจับนี่ประสานไหมถามจริง
ทั้งปปงกับทางตำรวจ
ๆ
<laughs> ก่อนจับคงไม่ประสาน
<laughs>
จะถามท่านรองต่อว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเจออะไรแบบที่เขากำลังฮือฮากันตอนนี้ในวงการบ้างไหมฮะ
เออ
เส้นเงินของปกเส้นเงินของปกครองที่จับเนี่ยมันไปเจอเส้นเงินการที่มันแบบพาดพิงไปยังบุคคลนั้นบุคคลนี้คนมีสีคนอะไรอย่างเงี้ยที่เขากำลังตรวจสอบกันเองในแวดวงเนี่ยมีไหมฮะ
หมายถึง หมายถึงอะไรครับต้อง อ่า ตอนตอนนี้เราเรายังไม่พบแต่ว่าแต่ว่ารอไล่ชั้นอื่นๆต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นชัดเจนมากขึ้นกว่านี้
แล้วจะกล้าบอกไหมเนี่ยถ้าเจอเนี่ยฮะท่านรอง
นะฮะ ครับก็ถ้าถ้าถ้าเจอไม่ว่าใครก็ต้องต้องดำเนินคดีอยู่แล้ว
อืม
<laughs> โอ
ครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำอยู่แค่หน่วยงานเดียวแล้วนะครับก็คือตอนนี้เราจับมาได้แล้วปั๊บเราประสานกับทางปปงกับทางทางตำรวจเราจะไล่ไปกัน
้ อืมอืม ครับครับ เออถ้าถ้าลองขอถามโฟกัสนิดนึงบอสเนี่ยคนนี้เป็นถือว่าผมเรียกว่าเป็นบอสแล้วกันนะคนที่เส้นเงินไม่ถึงหลักฐานไม่ถึงแต่ว่าอูฟูมากแล้วน่าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของเลยไหมหรือเป็นแค่หุ้นส่วนที่อยู่ในสาขาเมืองไทย
ครับ อ่า ผมผมผมว่าไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อเหรอ
ยังยังมีไปไกลกว่านี้อีก
อ
อ่าผมเชื่อว่า
อ๋อ
ืม
คนนี้เป็นเป็นแค่เครือข่ายคนหนึ่งแค่นั้น
ค่ะแต่เบื้องต้นเจอแค่
แล้ว
แค่คือ
เออระดับเขาน่ะมีกี่คนเออ
เออ
เบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าร่วมร้อยคนแล้วขณะนี้นะครับ
โอ้
มันหมายถึงว่าที่อยู่ในระนาบเดียวกันที่
ของเครือข่ายเนี่ยร่วมร้อยคนแล้วไม่ได้เล็กนะครับ
ที่รับผลประโยชน์แล้วรวยอู้ฟู่แต่หลักฐานไม่ถึงอ่ะพี่
แต่สุดสุดท้ายเนี่ยที่รับผลประโยชน์แล้วตัวหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ยเราเรายังไม่รู้จำนวนแน่ชัดว่ามีเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมีไม่มากแต่บัญชีม้าเนี่ยมีร่วมร้อยแหละ นะครับซึ่งเดี๋ยวพอเราไล่จับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกอย่างมันจะชี้ไปที่คนน้อยลงตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
ตีกรอบน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับจากบัญชีม้าแถวสามลงไปแถวสี่เนี่ยเริ่มน้อยลงไป
อืม
นะครับสุดท้ายจากแถวสี่ไปเนี่ยนะครับสุดท้ายปลายทางถึงพวกกดเงินสด นะฮะแล้วตัวพวกนี้จะเป็นตัวเชื่อมว่าเอาไปให้ใคร
อ่ะพี่ถ้าไม่รวมเรื่องยาเสพติด อ่ะยาเสพติดนี่เขาบอกว่าอาจจะฟอกเงินให้ยาเสพติด พวกนี้เนี่ยยังทำธุรกิจอื่นๆที่เป็นสีเทาอีกไหม
ผมเชื่อว่าเชื่อว่าน่าจะทำแต่ว่าบัญชีม้าหลายคนหลายคนที่แบบว่าขายบัญชีนะครับแต่บางคนน่ะก็เป็นกลุ่มแอดมินก็มีนะครับสังเกตง่ายๆถ้าพวกบัญชีม้าขายบัญชีเนี่ยเขาจะตอบง่ายมากเลยเขาจะบอกเลยว่าใครเป็นคนมาจ้างเปิดบัญชีแต่ถ้าคนที่เป็นระดับแอดมินนะครับเป็นเครือข่ายเนี่ยเราจับได้เนี่ยนะครับทั้งทั้งที่เขาเปิดบัญชีเหมือนกันแต่เขาก็บอกจะไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียว
อ่า อืม
ถ้าไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยสันนิษฐานไว้ได้ก่อนเลยว่าพวกนี้คือตัวการ
อืม อื
อืม
ม
โอ้โฮ ฟังดูแล้ว
เออมันมันถือว่าเครือข่ายใหญ่เนาะแต่ที่สำคัญท่านรองยังไม่ยอมบอกนะถ้าเป็นตำรวจบอกแล้วเว็บไหนตำรวจรีบพูดเลย
อืม <laughs>
<laughs> แต่ท่านรองนี่ยังกักอยู่เลยว่า
อันนี้ แล้วแล้วอย่างงี้เราเรา
เว็บไหน
เราจะขยายแบบมันมีข้อมูลจากที่อื่นเพิ่มเติมไหมคะ?
มันไม่น่าจะมีเว็บเดียวนะ
ก็
ท่านรอง
ไม่ไม่ได้มีเว็บเดียวเลยฮะตอนนี้ <clears throat> เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเชื่อมโยงไปเว็บอื่นด้วยหรือเปล่าแต่เฉพาะเว็บนี้เว็บเดียวก็โอ้โหผลประโยชน์มหาศาลแล้วครับไม่กี่เดือนก็เอ่อเส้นทางการเงินที่เราไล่ก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านละ
อืม อืม
ยังเปิดอยู่ไหมฮะตอนนี้ไอ้เจ้าเว็บตัวเนี้ยฮะ
ยังเปิดเพราะว่าเรายังไม่บอกว่า
อ้าว
ท่านท่านยังไม่ยอมบอกไหม
ว่าเป็นเว็บไหนเพราะเราต้องการสืบต่อ
อู้แต่ว่าพอ
นะฮะ
อ๋อแล้ว
อันนี้
เราไปจับ
อย่างงี้เรา
เออไปจับพวกบัญชีมงบัญชีม้ามันแล้วมันก็น่าจะรู้ตัวไหมเออ
มันก็ต้องไหวตัวแล้วไหม?
โอ้ยากครับเพราะว่าเพราะอย่างนี้ครับเอ่อเว็บเนี่ยต้องต้องเรียนคุณบอยนะฮะว่ามันเยอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเขาจะปิดหรือเขาจะเปิดนะฮะแต่ผมบอกได้เลยครับว่าการกระทำความผิดมันสำเร็จแล้วนึกออกไหมครับมันสำเร็จแล้วแล้วเส้นทางการเงินเนี่ยมันเป็นฟุตปรินท์ทางดิจิทัลนะครับมันลบไม่ได้
อืม อ๋อหลักฐานมันมีอยู่
นะฮะเพราะเนี่ยไอ้เรื่องการติดตามสืบการอายัดการอะไรทั้งหลายถ้าชี้แจงทรัพย์สินไม่ได้ก็โดนเหมือนกัน
อ
นะครับแล้วก็คืดีเนี่ยเราดำเนินคดีย้อนหลังได้ไม่จำเป็นจะต้องเปิดอยู่แล้วไปจับถึงจะผิดไม่ใช่มันผิดอยู่แล้วมันผิดตั้งแต่แรกแล้ว
ม ใจเย็นเนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้ใจเย็นจังดีจังครับเพราะว่าตำรวจชอบมาอย่างมันแถลงกันเร็วๆเนี่ยก็เอาจำนวนเว็บที่ปิดเอา
นะ ครับ
ยู อาร์ แอล ที่มามาแบบมาบอกกันซึ่ง
แล้วก็เปิดใหม่อีกอะ
เออเพราะว่ามันเปิดไวมากจริงๆนี่ท่านรองบอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบปิดหรอกเพราะปิดนาทีเนี่ยอีกสองนาทีมันเปิดใหม่
<chuckles> เออ
ครับ
แล้ว
เออ แต่ว่าอย่าง
เน้น
แต่
งี้มัน
ที่จับมากกว่า
จริงๆก็ต้อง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 ให้ความเป็นธรรมแบบทางเจ้าที่ตำรวจไว้เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาก็ทำกันนะครับไม่ใช่ไม่ทำ
อืม เอาเชื่อ
ค่ะ
ผมเห็นเนี่ยเขาก็พยายามทำกันเต็มที่แล้วล่ะนะฮะแต่ทุกหน่วยงานแหละก็ตอนนี้ร่วมมือกันเพราะท่านนายกท่านสั่งการเองท่านมี
ฮะ
ค่ะ
การตั้งคณะ ทำงานนะครับ ระดับชาติขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการปราบปราม อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์
ค่ะ
การหลอกลวงต่างๆลงทุน ทั้งหลายแหล่เหล่านี้ มีหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างทำนึกออกไหมฮะอย่างแบงก์ชาติก็ อย่างหนึ่งทางตำรวจก็ทำไป ดี เอส ไอ ก็ทำไปแต่ตอนนี้มีการมีการประสานงานในภาพใหญ่และตั้งอนุทำงานในชุดต่างๆนะครับตอนนี้กรรมการชุดใหญ่อ่ะท่านนายกท่านตั้งท่านอธิบดีกรมการปกครองตั้งกรมการปกครองเป็นฝ่ายเลขา
อื ม อ๋อ
ครับเพราะนั้นเราก็จะมีการประสานงานกับทุกทุกทุกหน่วยงานตอนนี้ทุกคนมองไปในภาพเดียวดีอีเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามาอยู่ในนี้กันหมดเลยนะครับ
อืมอืม
อันนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงถ้าทำจริงจังแต่อาจจะ อาจจะเรียกว่าไงประชาชนอาจจะรับรู้น้อยนิดนึงเพราะว่าหลายๆเรื่องอ่ะจะรอ
อ่า
เอ่อเรียกว่าไงฮะถ้าถ้าประชาสัมพันธ์เลยอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีเราก็อาจจะต้องปิดปิดไว้บ้างบางจุดบางส่วนแต่อาจจะรับรู้กันน้อยนิดหนึ่งแต่ผมยืนยันครับที่อยู่ในภาครัฐเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาทำงานกันเต็มที่ทั้ง
อืมอืม อ่า
ดี อี ทั้งตำรวจทั้ง ทุกหน่วยงานทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งปกครองนะครับแต่บางเรื่องบอกได้บ้างบอกไม่ได้บ้างแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
อ๋อถ้าเว็บนี้เปิดแค่แปดเดือนเอง มันเป็นเว็บเก่าที่ปิดมาแล้วย้ายมาหรือว่ามันมันมันจุติเกิดใหม่เลย จริงๆฮะ
คือคือตัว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 คนที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยนะครับคือเป็นคนที่อยู่ในวงการผมใช้คำนี้เลยกันนะฮะแต่อาจจะแตกตัวแยกออกมาทำเองซึ่งและ
วงการไหนครับ
อ่า
วงการไหนฮะ
หลายหลายหลายครั้งนะครับที่เราเห็นว่าพวกที่อยู่ในวงการที่เคยเป็นระดับเบ๊พูดง่ายๆนะฮะตอนหลังผันตัวมาเป็นบอสเพราะว่าปีกกล้าขาแข็งวิชาแข็งกล้าแล้ว
อ๋อ อ๋ออัปเกรด upskill
นะฮะ ไปฝึกวิชาที่ที่ฝั่งเมียนมาไปฝึกวิชาที่ฝั่งปอยเปตอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาทำในบ้านเราเองก็มีเยอะ
เออ ท่านท่านลองบอกว่าอยู่ในวงการผมนี่คนคิดลบไงนึกว่าวงการแบบว่า <laughs> ข้าราชการ
อืมอ๋อไม่ไม่คืออยู่ในวงการพวกพวกเนี้ยครับพวกกระทำผิดอะไรเลย
อ๋อไม่ใช่คือเดี๋ยวดูยุทธจักรของเขา อ่าอยู่ในยุทธยุทธจักรของเว็บพนันอะไรพวกนี้เขาอยู่แล้วแค่แค่พัฒนาตัวจากเดิมอาจจะเป็นแค่บัญชีม้าก็ผันมาเป็นเจ้าของเว็บมาเป็นผู้บริหารมาเป็นแอดมิน
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ถูกถูกฮะอันนั้นถูกต้องเลย
อืม
อ
พอรู้ช่องทางรู้
นะครับ
ืม
เล่ห์สนกลในแล้วถูกไหมฮะ
ใช่เขารู้รู้ช่องทาง แล้วเราก็อย่างนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้เล่าได้เนาะ
เชิญครับ
ก็อย่างนี้ มีเคสหนึ่งน่าสนใจที่เราจับกุมมาก่อนหน้านี้เป็นเคสที่เอาเอาทางภาคอีสานนะครับเอาเอาเด็กเนี่ยมา เขาเรียกอะไรอ่ะมามาเรื่องของค้ามนุษย์เรื่องเด็กนะครับเกี่ยวกับแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กเนี่ยนะครับเอาคลิปเด็กมาลงเรียก เงินขอเงิน
ยอดวิวอืม
จากผู้ที่อยากเข้ามาดูอะไรทั้งหลายแหล่เหล่านี้เราจับกลุ่มได้ปรากฏว่า
ครับ
อย่างนี้ครับ พอจับได้เสร็จ คนที่ถูกจับได้เป็นนักศึกษานะครับ
อืม
กำลังจะจบการศึกษาจากสถาบันแห่งหนึ่งซึ่ง เขาเก่งเรื่องไอที
ครับ
นะฮะแต่เราคิดว่าเอ๊ะคนเนี้ยมันใช่ตัวจริงไหมจริงๆเขาเป็นแค่มือไม้ของบุคคลคนหนึ่งซึ่งเราสืบสวน
อ่า
ต่อไปปรากฏว่าไอ้บุคคลคนนี้ก็เป็นศิษย์เก่าปอยเปตซึ่งเขาเนี่ยไม่เห็นหน้าตาเลย
อ๋อ
อืม
นะฮะเขาไม่มีฟุตปรินท์ปรากฏอยู่ในอยู่ในผังขบวนการเลยนะครับ เช่นเงินก็ไม่มีนะฮะแต่ตอนนี้เราสืบสวนถึงตัวเขาแหละเรารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็เดี๋ยว ว่างเว้นจากภารกิจเนี่ยเราจะทำการจับกุมตัวคนคนนี้ต่อ
อื
นะครับเพราะนี่ก็คือตัวการคนหนึ่งที่ตอนหลังก็คือเรียกว่าเมื่อก่อนน่ะอยู่ฝั่งปอยเปตเป็นเป็นระดับระดับหัวหน้าแค่นั้นหมายถึงว่าหัวหน้านี่ไม่ใช่ตัว
ม
ระดับเฮดใหญ่นะฮะหัวหน้าหัวหน้าก็จะมีหลายส่วน
ครับ อ่า
อ่าเป็นแค่ส่วนนั้นส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้กลับมาทำเองเลยนะฮะสุดท้ายมาอยู่ที่ที่ที่เมืองไทยเนี่ย
อืม
เขาก็มาทำเรื่องพวกนี้เองแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะแตกแขนงออกไปทำเรื่องไม่ดีไม่งามได้อีกเยอะเลยพวกศิษย์เก่าปอยเปตเนี่ย
โอ
อันนี้ก็น่าสนใจก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
้ ท่านท่านรอใช้คำนี้ศิษย์เก่าปอยเปตเพราะว่าตอนนี้ปอยเปตเขาปิดไป
อืม ศิษย์ ใช่ใช่เป็นศิษย์เก่าก็คือหาช่องทาง
กลับมาเป็นอาจารย์ที่เมืองไทย
โอ
ตอนอยู่ที่ไปร่ำเรียนวิชามาจากปอยเปตพวกนี้นี่นะท่าน
้
ถูกถูก
รองนะ
ครับ
โอ้โอ้ ท่านลองถามหน่อยยากไหมงานสืบสวนแบบนี้แล้วบางทีมัน
ยากยังยากอย่างนี้ครับก็คือหนึ่งละเรื่องเรื่องเรื่องกระบวนการของงานเนี่ยการสืบเรื่องพวกนี้ก็ยากพอสมควรแล้ว
เออ
นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยยังไม่มีเรียกว่าไงครับ
เครื่องไม้เครื่องมือ
เอ็ม โอ ยู กันกับทางธนาคารทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาเราจะขอเส้นเงินขออะไรเนี่ยยากมากไม่เหมือนทางตำรวจนะครับซึ่งธนาคารเขาอาจจะไม่คุ้นกับฝ่ายปกครองมั้งนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะต้องพูดคุยกันเดี๋ยวในอนุอาจจะต้องนำเรื่องเขาพูดคุยกับทางแบงก์ชาติบอกว่าให้ธนาคารเขารู้จักก็ฝ่ายปกครองว่าจริงๆอำนาจหน้าที่เนี่ยไม่ต่างกับตำรวจหรอกแต่เพียงแต่เขาไม่ได้คุ้นแค่เองนะครับอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ยากที่สุดก็คือกำลังคนอย่างที่เรียนคุณบอยเรามีอยู่แค่ยี่สิบคนทำทุกเรื่อง
อ๋อ โอ้ ทำได้เออ อืม นั่นน่ะสิ
ทั่วประเทศ มัน
แล้ว
มันก็เลยต้องต้องเหนื่อยและงานประจำรูทีนก็มีมันไม่ใช่แค่เรื่องจับกุมปราบปรามนะฮะ
เออ ครับ
เรามีเรื่องงานประชุมงานวิชาการงานอะไรทั้งหลายแหละก็คนพวกนี้แหละฮะน้องๆยี่สิบคนเนี่ยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
โอ้
ครับ
สืบไม่ดี
เนี่ยคือคือความยาก
สืบไปสืบมาไปขอข้อมูลสถาบันการเงินเดี๋ยวข้อมูลรั่วอีก
อ่า
<laughs> ต้องระวัง เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับคนหลายกลุ่มนะท่านท่านท่านลองเนาะ
ครับหลายๆกลุ่มฮะเราเราเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างพูดพูดตรงๆเนาะ
เออ จริง อ่าถูกต้องนี่ก็บอยก็พูดตรงสุดแล้วแหละเพราะว่าบางทีมันก็ไปแตะคนนั้นไปแตะคนนี้เดี๋ยวเขาช่วยกันเรื่องงานที่เราทำอยู่มันก็
นะครับอ่า ครับ อ่า ก็
ฟาวเปล่า
อ่า ครับมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงแต่ว่าแต่ว่าเราก็พยายามเซฟก็คือปิดข้อมูลอ่าลับให้อยู่
โอ้
นะฮะครับ
แม้แต่ว่า
เพื่อเพื่อผลของการทำงาน
แต่ว่าถ้าเราใจเย็นมากนะไม่ยอมปิดเว็บมันตอนนี้นะถือว่า
ท่านมานะอยู่อ่าวลึกนะครับ
เดี๋ยวผมเชื่อว่าพอมันสักระยะหนึ่งพอมันรู้ว่าพวกมือไม้ไม่ว่าจะบัญชีม้าแอดมงแอดมินมันโดนปราบไปโดนออกหมายจับไปมันน่าจะขยับ ยู อาร์ แอล หนีนะท่านรอง
ครับ
อืม
ผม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 เรียนคุณบอยอย่างนี้นะฮะอยากทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องการปิดเว็บเนี่ยนะฮะมันดูเหมือนโอเคนะฮะแต่ว่าผมบอกให้เลยครับการเปิดเว็บมันง่ายมากนะครับคุณปิดผมตรงนี้ผมก็ไปเปิดใหม่ตรงนู้น
ครับ อ่า
อ
ครับ
แต่การที่จะให้มันสถาพร
ืม
<laughs> สถิตเสถียรสถาพรมากกว่านี้ก็คือเอากระบวนการเข้ามาติดคุกแล้วก็นำไปสู่การอายัดยึดทรัพย์สินให้ได้
จับตัว อืม โอ้ถ้าท่านลอง
อันนี้สำคัญ
ฝากไปจับคนนี้ถ้าจับคนนี้ได้รับรอง
พูดชื่อมา
สารวัตรสัว
อืมเขาก็หนีหนีอยู่ต่างประเทศเนี่ยตอน
<laughs> เออ
นั่นน่ะ
นี้เขาหลบหนีอยู่ต่างประเทศอยู่
นั่นน่ะแต่เขาก็ทำอย่างงี้
นั่นน่ะโอ้โห
ก็ยังทำ ก กลับเข้ามาได้
เว็บเขายังมีเยอะใช่ไหมท่านรองนะ
อย่างงี้เราจะปราบยังไงดี เอางี้เรา เราจะจัดการยังไงดีกว่าท่านรอง
อืม
แบบ
ท่านรองพูดยาก
เรื่องเรื่องไหนฮะเรื่องสารวัตรสัวเหรอครับหรือไง
ทุกเรื่องเว็บเรื่องเว็บ
ไม่ใช่ทุกเรื่องเว็บเนี่ยค่ะท่านรอง
เรื่องเว็บเนี่ยฮะก็บอกนะบอกว่าตราบใดที่ ที่คนเนี่ยก็คือยังชอบเรื่องการเสี่ยง
ยังเล่นน่ะเออ
อ่ายังยังมี demand supply พวกนี้มี
เออ
demand เนี่ยมันต้องมี supply อยู่แล้ว
อืม
นะครับตราบใดที่เรายังไม่ยังไม่ละเรื่องของการชอบความเสี่ยงที่แบบง่ายๆแบบนี้นะครับมันก็มีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับเพราะ
อืม
demand supply มันตรงกันคนมัน
เออเข้าใจ เออ
คนยังอยากได้อีกคนนึงก็อยากขาย
เออ
ค่ะ
เออ
อ่า
นั่นแหละฮะ
นะครับ
ก็เลยเป็นต้นเหตุอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ต้องใช้เวลาใจเย็นจับขบวนการให้ได้
ว่ากันไป ได้ ค่ะอ่ะ
อ่า
นะครับ
ให้กำลังใจคนทำงานขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับผมครับ
สวัสดีครับ ท่านรณรงค์ทิพย์ศิรินะฮะรองอธิบดีกรมการปกครองครับ